เต็มตีนเตียอีกแล้วนะครับยินดีกับสมาชิก เอฟ ซี กัปตันแป๊ะก่อนเลยก็แล้วกันนะครับบอกแล้วครับใครที่เป็น เอฟ ซี กัปตันแป๊ะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเมื่อคืนสองทีมสองตัวเน้นๆกินเต็มทุกตัวสายสูงอย่างทางด้านบาวิสต้านะครับสี่ลูกนะ <laughs> บอกแล้วนะครับอย่างต่ำมีสามประตูนะครับและก็ตัวเน้นนะครับราโยบาเยกาโนครับสามประตูต่อหนึ่งกินกันไปเต็มๆอีกพอใจกันหรือยังครับสำหรับ เอฟ ซี กัปตันแป๊ะแนวทางฟุตบอลดีๆฟรีๆแบบนี้มีให้ที่นี่ที่เดียวและวันนี้สำคัญมากๆกัปตันกลับมาไลฟ์สดแล้วใครที่รอสามทีมที่น่าเชียร์สายสูงสายต่ำวันนี้ สิบแปดนาฬิกากดติดตามช่องกัปตันแป๊ะไว้นะครับกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับวันนี้ สิบแปดนาฬิกาเรามาพูดคุยกันสดๆเลยนะครับข้อมูลแน่นๆนะครับที่กัปตันยกมาจากต่างประเทศนะครับแนวทางฟุตบอลดีๆมีให้ไม่มีกักอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายและที่สำคัญครับ ของฟรีมีในโลกครับมีให้ที่นี่ที่เดียวสำหรับ เอฟ ซี กัปตันแป๊ะเท่านั้น สิบแปดนาฬิกาวันนี้หกโมงเย็นนะเจอกันกับสามทีมสายสูงหนึ่งสายต่ำหนึ่งเตรียมตัวรอได้เลยครับ สิบแปดนาฬิกาเจอกันวันนี้มีทีมไหนบ้างเจอกันครับ